โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะคะเฮ้ยไม่ได้เราต้องเป็นเจ้าบ่าวดิไม่อยากเป็นเจ้าสาวนี่เออจะได้พูดครับ ค้างอีกเอาแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม โอเค ชาร์จเรียบร้อยครับผม โอเคนะผมวันนี้ก็อยู่กับเกม The World of Magic นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนทุกคนนะผมทำ quest ได้สัตว์เลี้ยงฟรีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเลยนะครับผมก็ตอนแรกนะผม ต้องออก ต้องออกมาจากงานแต่งก่อนนะครับเอาค้างอะ ค้างอะไรบ่อยบ่อย ปึ๊บให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนนะครับผมอันนี้คือเริ่มแรกเลยนะครับผมก็ต้องมาคุยกับตัวนี้ก่อนเลยนะครับ คุยครับผมเอาอันที่สามนะครับ who are you นะครับผม who are you ปึ๊บแล้วก็กดไปเรื่อยๆครับผม sure นี่ got it หลังจากนั้นนะผมให้เราไป คุยกับ ตัวละครตัวนี้นะผมที่อยู่หน้าบันไดตรงนี้เลยนะครับตัวตัวละครผู้หญิงครับผมเซียนเหรอไม่รู้อ่ะ เนี่ยผมต้องเป็นคุยนะครับ ปึ๊บแล้วก็อันที่สามนะครับผมที่มีคำว่า thank you นะครับผม ปึ๊บแล้วก็ what is this อ่า not problem ครับผมเรียบร้อยครับเราก็ขึ้นไปผมไปหาพ่อครัวนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินไปหาพ่อครัวอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับผมพ่อครัวคนนี้แหละครับผมทอดไข่ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ไม่เคยจะสุกนะครับ ให้เรากดอันแรกนะผม I am อะไรไม่รู้นะเออ ปึ๊บกดไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยผมมันก็จะบอกพิกัดนะผมให้เราไปตรงไหนนะครับผมก็อยู่หน้าเมืองเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันนะครับผมกดโอเคเลยครับ ปึ๊บ นี่ เราจะได้กระเป๋ามาด้วยนะครับผมโอ้โห กระเป๋าฟรีครับ นี่ ออกจากเมืองตรงนี้เลยนะครับผม ออกจากเมืองปุ๊บตรงหน้าเมืองก็เจอแล้วนะครับผมก็เดินตรงๆไปนี่ครับผมคนนี้เลยครับผมแล้วก็คุยกับเขานะครับผม นี่ครับผม โอเคนะผมเมื่อเราทำการคุยกับคนนั้นเสร็จนะผมเราก็ต้องมาพิกัดนี้ครับผมลงมาแป๊บเดียวลงมานิดเดียวนะผมแล้วก็หันไปทางขวานะผมก็จะเจอตัวนี้ตัวละครนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเราก่อนที่เราจะคุยกับเขาได้ผมเราต้องทำการฆ่าไอ้ตัวนี้ครับผมเหมือนลูกโป่งเนี่ยครับผมเพื่อเอาลูกอมนะครับผมไปให้มันนะครับผมซึ่งผมมีอยู่ในตัวแล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองตีตัวดูเผื่อ drop นะครับผม ครับผมก็ไม่ drop นะผมก็โชคร้ายไปนะครับผมแต่ว่า drop ง่ายครับแป๊บเดียวก็ drop แล้วครับผม อ๋อยิงไม่โดนอีกเอาผิดตัว โอ้ได้เสื้อไม่ได้ลูกอมเลยอ่ะขอลูกอมดิ นะครับผมเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับผมลูกอมผมได้เตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับผม นี่ นี่ครับผมนี่ครับผม ก็เอาเนี้ยผมไปคุยกับเขาเลยนะครับผม แต่ เมื่อเราคุยครับผมเราก็จะได้กระเป๋าด้วยนะครับผมผมก็เพิ่งสังเกตนะตอนนี้กระเป๋าเต็มมากแล้วเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าสามไปขายนะครับผมเพื่อที่จะเอากระเป๋าสีมาแทนนะครับ โอเคครับผมเราก็ทำการคุยเลยนะครับผมกดไปปุ๊บแล้วก็อันที่สามครับ ปุ๊บมันก็จะบอก นั่นแหละผมอยากอ่านก็อ่านไปครับผมไม่อ่านนะครับผม เดี๋ยวผมตอนนี้ลูกอมเราก็ หายไปแล้วนะครับผม เอ๊ะแต่ใช้ลูกอมเกียนผมไม่ทราบนะผมก็ ผมไม่รู้ว่าผมต้องเอาลูกอมเกียนให้มันนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผม โอ้ยพวกนี้กล่องพวกนี้อย่าไปสนนะครับโอ้ ได้กระเป๋ามาอีกแล้วครับผม เฮ้ยให้กระเป๋าเยอะมากอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันได้กระเป๋าด้วยอ่ะผมรู้ว่าแค่แบบทำไปเรื่อยๆแล้วก็อ่าได้สัตว์เลี้ยงครับผมได้กระเป๋าด้วยครับผมสี่ช่องด้วยนะครับโคตรดีอ่ะ โอเคนะผมเมื่อกี้เกิดอาการเน็ตบ้านนะผมเป็นไรไม่รู้นะครับผมตอนนี้มาต่อกันเลยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมก็ ครับผมเมื่อเราทำการเอาลูกอมนะครับผมไปให้ตัวนี้เสร็จแล้วผมเราก็ต้องไปหาแอปเปิลนะครับผมผมเรียกว่าแอปเปิลแล้วกันนะครับผมแอปเปิลแล้วก็อ่าเนื้อหมูนะครับผมเอามาให้เขานะผมอย่างละสองชิ้นนะครับผมแอปเปิลหาได้จากไอตัวพุ่มหญ้านี้เลยนะครับผมบราเบิลเหรอไอตัวนี้นะครับผม ยม มันจะเป็นผลสีแดงๆครับผมไม่ทราบว่ามันคืออะไรครับมันไม่ได้เขียนว่าแอปเปิลนะแต่ผมเรียกมันว่าแอปเปิลแล้วกันมันคล้ายเห็นไหมครับ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมะเขือเทศเหรอ โอ้เนี่ยโอ้โหได้กล่องด้วยพอดีเลย เนี่ยผมเอาสักตัวดูว่าได้ไหมโอเคครับผมแล้วก็ เอาเนื้อหมูสองชิ้นนะครับผมเราก็ต้องลงไปนะเนื้อหมูจะอยู่ข้างล่างนะครับไม่ส่วนมากหมูจะอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่เดี๋ยวลงไปเลยครับผม เดี๋ยวผมเจอหมูแล้วครับเราก็ตีหมูนะครับผมอันนี้ก็จะ drop ยากนิดหน่อยโคตรจะนิดหน่อย นี่ ตีไปเรื่อยๆครับ โอ้ได้ดาบด้วยได้ง่ายง่าย พออัดคลิปคือได้ง่ายง่ายเห็นไหมโอ้โหอัดคลิปคือได้ง่ายมากครับผมดาบ ทำไมตอนไม่อัดนี่คือแบบทำไมตอนไม่อัดนี่คือแบบโอ้โหไม่ออกมาให้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไปขายเอานะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมว่ามัน drop ไม่ได้ง่ายนะครับเฮ้ย บอสบอสบอส โอ้โชคดีมากครับผมเจอบอสนะผมตอนอัดคลิปอยู่โห ตีเลยครับรออะไรถ้ามีเสียงกดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อืมได้กล่องมานะครับผม ผมจะเก็บไว้นะผมเดี๋ยวผมทำคลิปเปิดกล่องนะครับผม <laughs> ก็คือแบบหาคอนเทนต์นะครับผม <laughs> ยูทูบเบอร์ต้องอยู่รอดนะครับ เกมเมอร์แบบนี้ต้องหาคอนเทนต์ลงนะครับผม ช่วงนี้ขออภัยมากด้วยนะครับผมที่แบบลงคลิปช้านะครับผมเฮ้ยยังไม่เจออีกเหรอเนี่ย ขอพิขอไปที่ลงคลิปช้านะครับผมเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องความรักนะครับผมก็เพิ่งเลิกกันไปวันนี้เลยนะครับผม ก็วันที่ห้านะครับผม กรกฎาคมมกราวันที่ห้านะครับผมนี่ครับผมได้เนื้อละอย่าอย่าไปสนใจนะครับผมไอ้นั่น ไม่เป็นไรหรอกครับผมมีพบก็ต้องมีจากเนาะเรื่องปกติ เฮ้ยได้แอปเปิลชุบน้ำตาลครับ เอ้ยของเต็มแล้วเหรอ เกินไปเกินไป ทำไงดีครับ มีแต่ของที่ผมไม่อยากทิ้งอ่ะ ไอใบนี้แล้วกันใบนี้ผมไม่รู้ทำอะไรได้ ผมเอาไปแลกแล้วไม่ได้สักที นี่ผม ลองดูตีไปเรื่อยๆครับเนี่ยผมได้มาละ โอเคพอละผมไม่ตีละ โอเคได้ของมาแล้วครับผมเราก็ไปหาคนนั้นคนเดิมเลยนะครับ โอเคครับผมเมื่อเราทำคุยเสร็จนะผมเราก็จะได้อ่านี่ครับผมถุงนี้ครับผมให้เราผมเอาไปให้ชาวชาวสวนนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับผม เมื่อเราคุยเสร็จนะครับผมก็อยู่ตรงนี้ครับมันไม่ได้ยังไม่ได้นะครับผมผมขออภัยด้วยนะครับถ้าผมบอกว่าได้แล้วยังไม่ได้ผมเนี่ยให้เรามาคุยกับคนนี้ก่อนนะครับผมทำกันคุยนะครับผมแล้วก็ให้โปเตโต้อะไรไม่รู้เข้าไปนะครับผม เนี่ยผมเราก็จะได้นี่ครับผมได้นี้มานะครับผมแล้วก็ไปหาคนนั้นอีกรอบนะครับผมเพื่อเอาอันนี้ไปให้เขานะครับผม แล้วผมก็ลืมเลยผมก็ตกใจเออ เนี่ยครับผมอันแรกนะผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมแล้วก็กดอีกรอบนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการได้ อ่าสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมนี่ครับผม ได้มาแล้ว อะไร Little Koi เหรอ นะครับผมก็ skill พลังวิเศษความสามารถมันนะครับผมก็ อี เอ็กซ์ พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อะไรไม่รู้ เค อาร์ ไอ คืออะไรไม่รู้ผมแล้วก็อีกอันไม่รู้ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ เอช พี บวกเพิ่ม ยี่สิบ นะครับผมวิธีการใช้ก็คือลากมันเข้ามาหาตัวเรากดสองครั้งนะครับผมก็ได้นะ เห็นไหมครับผมแค่กดสองครั้งนะครับผมเราก็ได้นะครับผมสัตว์เลี้ยงมาแล้วครับผม ตอนนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไม่เข้าใจตรงไหนอยากให้ผมแก้ไขตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมผมก็มือใหม่เหมือนกันนะผมถามอะไรบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะได้ช่วยคนได้เยอะๆอยู่นะครับผม ไม่เยอะก็น้อยนะครับผมขอให้ช่วยได้แค่คนสองคนก็พอใจแล้วผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อี
I'm grateful.